สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการซิ่งสวนศรีนะคะ ดิฉันกนกศรียุติธรรมค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูขับขี่ปลอดภัยห่วงใยจากเด็กอาร์เทคค่ะ โดยการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ไม่มีอะไรซับซ้อนค่ะ เพียงต้องใช้สติและความไม่ประมาทค่ะ และขั้นตอนแรกของการขับขี่ปลอดภัยนะคะ ก็คือต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งและมองกระจกข้างค่ะ เมื่อเราจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็ต้องขี่ในเลนของตัวเองคือเลนซ้ายค่ะ เมื่อเราเจอคนข้ามถนนนะคะ ให้เราหยุดจอดและให้คนไปก่อนค่ะ และเราไม่ควรจอดในบริเวณที่ห้ามจอดนะคะ เมื่อเรากำลังข้ามถนนนะคะ ให้เราสังเกตรถซ้ายและขวาค่ะ เมื่อไม่มีรถเราสามารถผ่านได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถขับขี่ปลอดภัยได้ค่ะ เพียงเราต้องใช้สติและความไม่ประมาท ทั้งการใช้รถใช้ถนนค่ะ และรายการซิ่งสวนศรีขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันกนกศรียุติธรรม สวัสดีค่ะ